ก็สวัสดีครับก็อยู่กับช่องแค่เกมแค่นี้เอง
Kindness and restraint,
ผมจะมาดันแรง
turbulence and desire.
จาก
These are never-ending battles within.
ไดมอนด์ไป แดง ไอซี จะอันดับ เซตที่ผมจะเอาไป เซตนี้เสียงผมจะเบาหน่อยเพราะว่ามันมืดแล้ว นี่ กี่โมงวะ นี่ กี่โมงไม่รู้ ผมเอา เมื่อกี้ไปไปดูกันเลย ผมผมจะลงประมาณสองตานะ ยาวยาวยาวไม่สองตาหรอกยาว โหแชมป์หกปี สิ่งรับกลางเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องผมยังดูไอ้นี่อยู่เลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนไอ้นี่ก่อน เสียงผมเบามากเลยนะทุกคน ตายเดี๋ยววะ โอ้โหไม่ตายอะไรวะเนี่ย ยิง สามสิบเกือบตาย
เก็บเงินไว้ ขอปืนหน่อย
คือเพื่อนแบบ เล่นแบบไม่ชุบไงก็เลยแบบแบบ ดูทุกคนดูสายเติมอะสายเติม แชมป์หกปี คือแบบ เบื่อพวกแบบ ยิงแบบ ยิงตอนตอนยังไม่เริ่มเกมอะ ผมผมเกลียดมาก แตก อูซี่เหมือนกันนี่หว่า มีไหมวะไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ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  ตายตายดู โอ้โหหลังคาโอ้
พบศัตรูแล้ว
เพื่อน ดันดันดัน เฮ้ย
ช่วยด้วย
โอ้หลังคาก็มีโอ้
พบศัตรูแล้ว
นู แถมหกปี แถมหกปีจริงๆ
Why say no to Havoc?
คือพยายามเล่นให้แบบ
Anarchic heartbeat.
พยายามเล่นให้ชนะนะทุกคนแต่มันแบบเพื่อนแบบ เออช่างมันเถอะ โอ้โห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  ผมควรดักเลยไหม เขาจะมาดักเราหรือเปล่า อุ๊ย ยิงก่อนได้เปรียบ อืม ฮะ ฟ้าหลังก็มาโอ้โห อือ เพื่อ มันเปลืองเนี่ย โอ้โหเพื่อนก็ดันมาแบบไม่มองกันเลยอะ เนี่ยเช็คแบบหกหกหกปีมันแบบ หกปีมันมันแบบมันไก่อะ ดูดิหกปีเนี่ยศูนย์คิวเนี่ย โอ้แพ้แพ้ยังไงยังไงก็แพ้ ผมว่า หนึ่งสี่หนึ่งยังไงไม่หรอน่ะ
Triple kill.
เนี่ยจะไม่แบบ โอ้โห จะแพ้แล้วหมี ต่อ พวกผมจะเปลี่ยนเซตนะทุกคนเอาไปเซตนี้เลย อือหกปีแล้ว ลองใช้ปืนนี้บ้างผมไม่เคยใช้เลย
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ลอง เล่นอะไรแบบใหม่
The true clash is upcoming.
ๆลองเล่นอะไรแบบใหม่ๆบ้างเราจะได้แบบ เราจะได้กระตุกไงเออเนี่ยกระตุกอยู่เนี่ย โอ้โหปืนชักแม็ก โห ลากไม่ขึ้น ดีเซิร์ตโอ้
First blood. มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ดีเซิร์ตดีเซิร์ตเก๊ ใส่ปะ
Double kill.
อ่าฮะ ผมจะมาลองแบบไฮไลท์กันทุกคนไลน์ไฮไลท์
ขอของหน่อย
ฮะผมจะมาลองไฮไลท์กันครับทุกคน ไฮไลท์ จริงๆมันชื่อไฮไลท์นะคุณ แต่เรียกไฮไลท์
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยลากมาขึ้น
ช่วยด้วย
เอาปะล่ะ เฮือก โอ้โห คือแบบ ผมเกลียด skill ยิงทะลุ ice wall มากทุกคน skill มันแบบ น่ารำคาญอะ เอาว่า
ขอบคุณนะ Double kill.
หลัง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 
Double kill.
What
Triple kill.
เอาไปเลย
ขอโทษ
นิ้วโป้ง เอาแล้วที่อัดอ่ะ
I am the
อันนี้อันนี้เอาเจอแล้วเจอแล้ว
the roaring flame. ขอบคุณนะ
อะไร มีปืนกับปืนใกล้โอเคหวานเจี๊ยบ มามา
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไหนวะ
First blood.
หมดแล้ว
ช่วยด้วย Double kill.
หายไปไหน ข้างล่าง
Double kill.
ขอบคุณนะ
โอ้โห ฝีมือไม่ขึ้นเลย
Shadow and the ของอยู่นี่ flame
ไม่ได้เล่นมา
ever entwined.
เล่นแต่แรงใหญ่ เนี่ยศูนย์คิวเล่นแต่แรงใหญ่ไง สี่สี่ไม่ค่อยได้เล่นอะ
ขอของหน่อย
จะสิบนาทีแล้ว
ขอบคุณนะ
พวกผมไม่แคร์ทุกคน ใส่ก่อนได้เปรียบ
มีศัตรูอยู่ใกล้
จุกคน แตกหนึ่ง อุ้ย โอ้โหเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เออ มันต้องซ่อนอย่างนั้นแหละ
ขอโทษ ขอบคุณนะ ไม่ต้องห่วง
คือจำเป็นต้องขอโทษผมหรือเปล่า
Double kill. พบศัตรูแล้ว
เยี่ยม เออ ขึ้นแล้ว ปิ้ว งั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ